สวัสดีค่ะ วันนี้มิ้งจะมาแนะนำสินค้าตัวนี้นี่คือ Atlantic Kelp นะคะ Atlantic Kelp คือสาหร่ายสีน้ำตาลนะคะ เรานำเข้ามาจากประเทศอเมริกา ซึ่งตอนนี้โด่งดังมากเลยสาหร่ายตัวนี้เป็นที่นิยมมากๆในหลายๆประเทศ ประเทศไทยเราก็มีจำหน่ายแล้วนะคะ ซึ่งตอนนี้ TheLord Shop เป็นตัวแทนจำหน่าย จริงๆแล้วเราจำหน่ายสินค้าตัวนี้มาได้ระยะหนึ่งแล้ว แต่หลายๆคนเนี่ยยังไม่รู้จัก ก็เลยมาแนะนำให้รู้จัก บางคนทานแล้วก็จะรู้ว่ามันมีคุณประโยชน์ยังไง บางคนยังไม่รู้ก็ไม่เป็นไร วันนี้มาพูดคุยกัน สาหร่ายเคปของเรานะคะนำเข้ามาจากประเทศอเมริกาอย่างที่บอก ซึ่งวิธีการเก็บเกี่ยวเนี่ยนะคะ ก็คือที่มหาสมุทรแอตแลนติกรู้จักกันใช่ไหม ทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ย มิ้นก็รู้จักแต่ไม่เคยไป นะคะ ก็จะมีสาหร่ายชนิดนี้ขึ้นอยู่ แล้วก็จะเก็บเกี่ยวขึ้นมา สามถึงห้า ปีเก็บเกี่ยวหนึ่งครั้ง ซึ่งพอเก็บขึ้นมาแล้วเนี่ยจะถูกทำให้แห้งทันที เพื่ออะไร เพื่อรักษาคุณประโยชน์ของตัวสาหร่ายให้คงทนมากที่สุดนะคะ คุณค่าทางอาหารเนี่ยพร้อมมากๆอะไรประมาณนี้ โดยวิธีการเป่าลมร้อน พอแห้งเสร็จแล้วบรรจุแพ็คแล้วก็ส่งออกนะคะ เอ่อ ฤทธิ์การออกนะคะ แล้วคุณสมบัติมันมีอะไรบ้าง ก็คือมีแร่ธาตุไอโอดีนเนี่ยสูง ช่วยรักษาภาวะการขาดไอโอดีนนะคะ แล้วก็รักษาโรคไทรอยด์เป็นพิษนะคะ ซึ่งเกิดจากการขาดไอโอดีนตรงนี้ได้ ช่วยฟื้นฟู เอ่อสัตว์ป่วยหรือว่าคนป่วยหรือว่าอะไรเนี่ย คืออย่างที่บอกว่าคนทานได้ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวมิ้นจะพูดรวมๆ จะไม่อธิบายว่าไหนเป็นของคนอะไรเป็นของสัตว์ บอกห้ามอย่างเดียวคือกระต่าย อย่าให้กินนะคะ ห้ามให้กระต่ายกิน ไม่งั้นตายนี่ช่วยไม่ได้ เพราะมันมีคำเตือน มันจะมีคำเตือนเขียนอยู่นะคะ ตรงนี้ เอ่อ ว่า ห้ามให้กระต่ายกิน เออ ไหนๆก็ตรงนี้แล้ว ลองดูตรงนี้สักนิดนึงนะคะ ก็จะมีบอกว่า อัตราส่วนการทานเนี่ยมันเท่าไหร่ต่อเท่าไหร่ ก็สามารถ ถ้าคนที่ซื้อไปแล้วก็ดูจากตรงนี้ก็ได้นะคะ ว่าทานยังไงเนาะ ก็ทานตามน้ำหนัก ถามว่าตัวนี้ประโยชน์มันมีอะไรบ้างนะคะ นอกจาก เอ่อ มีไอโอดีนสูงแล้วเนี่ย ก็คือจะมีวิตามิน หลายชนิด ยกตัวอย่างเช่นวิตามิน A บี สอง บี สาม ซี อี นะคะ ไฟเบอร์ กรดอะมิโน สิบแปด ชนิด นะคะ แมกนีเซียม ธาตุเหล็กนะคะ เอ่อ ไฟเบอร์ต่างๆนะคะ เยอะแยะมากมาย คุณประโยชน์เพียบ เพราะมันอยู่ที่ใต้ท้องทะเลลึก แล้วก็ช่วยให้น้องหมาหรือว่าแมวนะคะ ที่ให้นมลูกเนี่ย หรือว่าคนเราเนี่ยที่ให้นมลูกเนี่ย มีน้ำนมที่ดียิ่งขึ้นนะคะ รักษาอาการบาดเจ็บฟื้นฟูตัวได้ดีขึ้น กล้ามเนื้ออ่อนลงอ่อนแรงสามารถใช้ตัวนี้ได้นะคะ ที่สำคัญบำรุงกระดูกและขนในตัวด้วยนะคะ ก็ช่วยได้เช่นเดียวกัน จริงๆแล้วประโยชน์มันมีเยอะมาก วิธีการทานทานยังไงนะคะ ผสมในอาหารทานได้เลย ถ้าสมมติว่าคนก็หนึ่งช้อนเข้าปากดื่มน้ำตามช่วยในการเผาผลาญ ลดน้ำหนักที่เขาเอามาทำเป็นยาลดน้ำหนักตัวนี้ก็เป็นตัวเดียวกันค่ะ แต่เขาไปทำผง เออ เอาไปทำเป็นผงๆใส่แคปซูลกิน แต่เรากินสดเลยค่ะ สามารถกินได้ช่วยในการเผาผลาญ ตัวนี้เดี๋ยวมิ้งก็เริ่มจะกินแล้วนะคะ เพราะว่ามันไม่ไหว <laughs> อ้วน แต่ว่ามันจะค่อนข้างทานยาก เพราะมันจะเป็นเหมือนผักอะค่ะ มันเป็นผงสดเลย ตัว ตัวนี้ไม่ได้แกะ ถ้าคนที่ซื้อไปก็จะเห็นว่ามันเป็นแบบเป็นผงผงเลยนะคะ ก็เป็นสาหร่าย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็ม ซึ่งได้รับการรับรองจากเอ่อสินค้า ออร์แกนิกเกษตรของประเทศสหรัฐอเมริกาเรียบร้อยแล้วนะคะ สินค้าทุกตัวของมิ้งเนี่ยจะมีใบ cer การันตีรับรอง ฉันมั่นใจได้ว่าซื้อไปแล้วปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ หมาทานได้ดีมาก เพราะว่าตัวมิ้งเองก็ให้ลูกๆที่บ้านทานอยู่ ถ้าสนใจทำยังไง สนใจก็ไลน์มาที่ M U N K M I N G ช้าๆอีกครั้งนะคะ ไอ ดี ไลน์ M U N K M I N G นะคะ หรือเอ่อ Facebook กันเข้ามา หรือก็โทรมาที่ ศูนย์ แปด แปด สอง ห้า สอง หก ศูนย์ เจ็ด เจ็ด ตรงนี้ก็จะ รับคุยตลอดเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง โทรมาได้นะคะ ปรึกษาได้อยากขายของค่ะ ราคาขายอยู่ที่เท่าไหร่ สี่ร้อยห้าสิบ บาท หนึ่งกิโลพร้อมส่งนะคะ หรือ หนึ่งร้อยสี่สิบ บาทนะคะ เอ่อ สองร้อยยี่สิบ กรัม ตัวนี้ก็สามารถที่จะติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้ ยังไงก็ฝากสินค้าตัวนี้ไว้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ